เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะเห็นเป็นเต็มๆอยู่สิเก็บเบิดบนมือนี้ นี่ค่ะ หลายแห้งจ้า คุณ จ้ะ ได้เปล่าฮะ เออเลยมันนานนี่อีกอีกงานหนึ่งก็มีแล้วค่ะหลายแห้งค่ะเฮ็ดหัวหญ้าเบิ่งดิละจ้ะ เบิ่งนะจะมาสิหลายแท้เนาะพุ่นเฒ่าแล้วก็มีเอาหนุ่มๆเอาแต่หนุ่มๆไปดอกอีเต็มเด้อเฒ่าๆบ่เอาเก็บเลยจ้ะ เห็ดหัวหญ้าอันใดเฒ่าบ่ต้องเอาเก็บหาเก็บหนุ่มๆเต็มเลย
นู่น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 
นี่ไงเยอะแยะเลย
ไม่ไงหนุ่ม
หาช่วยเก็บเนาะ
หนุ่มๆหรือสาวๆได้อยู่มันแข็งอยู่ เก็บได้มันแข็งอยู่
จ้า สมัยเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะ เคยเก็บเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอาไปกินก็แซ่บแซ่บเนาะค่ะเนาะสมัยหน่อยๆค่ะนี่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 ไม่ค่อยได้เก็บค่ะส่วนมากก็เก็บเห็ดป่ากันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ปุ่นทั้งปุ่นน้องกิ๊เต็ม
ไม่เอ่ย
โอ้ยทั้งปุ่นเห็นปะขาวๆ
ว้าว
เออ เดินไป
ไหนนะ
นี่นี่เห็นดิทั้งปุ่น
ไหนเราอยู่ตรงนี้
ทั้งนุ่มบัดยางไปไหนนะ ข้างล่างมีบ่ เออ ใต้เด้อน้ำท่วม หญ้าก็หลายได้นี่อันหญ้าแบบจะสินนางัวบ่กินบ่
กินนี่นี่
เนาะ เอามาปลูกไว้กิน
มันไม่มีหรอกมันมีต้น
ค่ะ ขนาดสิพา น้องงัวส่วนมากก็ขึ้นมาหากินแถวนี้เนาะค่ะเนาะ มีอีกบ่ทั้งพุ่นลุงบัด ลุงบัดก็เดินเดินหาเนาะค่ะเนาะ ไปห้องถามเฮ็ดเก็บเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะพูนเนาะค่ะเนาะ เก็บเฮ็ดหยังเพิ่นว่าให้ให้คน ให้คนให้คนให้คน พูนเนาะค่ะอยู่ข้างล่างให้เราได้ยินแต่เสียง พูน เพิ่นเก็บเห็ดป่าออกมาจากป่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยห้องถามอ่าซุเมาว่าเก็บเห็ดหยังกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลุงกับหลาน เก็บไปทางนี้นะคะเนาะ เห็นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอยู่ในนาของเฮานี่แหละค่ะ เห็ดหัวหญ้า หน้าปลาเนาะค่ะเนาะค่ะกะเพิ่นก็ได้ เมื่อก่อนแถวนี้ก็เพิ่นก็สิเป็นปลาเห็ดออกนะคะเนาะอ่ะไหนดู อุ้ยเยอะ ใส่คู่เลย นี่ค่ะลุงบัดเอิญไปเก็บอีกกันเนาะค่ะเนาะ สิได้กลับบ้านบ่มื้อนี้ ออกจากป่ามาว่าสิได้กลับบ้านกัน
ได้เห็นดอกยา
เห็น เห็ดเห็ดเขาเอิ้นเห็ดหัวหญ้า
ดอกหญ้าเขาเรียกว่าเห็ดดอกหญ้า
เห็ดดอกหญ้าเมื่อป่าเคยได้ยินแต่ว่าเห็ดหัวหญ้า
บางคน ดอกหญ้า
หญ้าก็หลายเป็นต้นใหม่ขึ้นเนาะค่ะเนาะต้นอันนี้ งัวเพิ่นก็กินดีเลยค่ะต้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
มา เห็นเหรอ
ถ้าปลูกก็มี มีไปเรื่อยๆ เอ้า ปุ่นถ้าปลูกก็มีลงบัด มีไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมีเก็บไปเรื่อยๆ จะเอาฝากไปฝากอ่าคนผู้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ปุ่นเรากินเต็มทั้งปุ่นก็มี นี่ค่ะให้เพิ่นหาเก็บมากินเต็มลุงกับหลานเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มื้อนี้บรรยากาศเช้านี้ก็ดีดีเนาะค่ะเนาะบรรยากาศบ่ค่อยร้อนเนาะค่ะเนาะอากาศก็ อ่าเย็นเนาะค่ะเนาะกะ มื้อนี้คนหาเห็ดในป่าหลายแห่งเป็นพิเศษเนาะค่ะเนาะกะ ผู้ใดผู้บ่ใดเนาะค่ะเนาะผู้ใด มาก่อนก็ได้ผู้ใดมาหลังก็บ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะกะเห็ดป่าก็ออกบ่ค่อยหลายดอกค่ะ ใบใหม่ก็หลายเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นเห็ดใหม่เนาะค่ะ กะ มากก็ได้กินทุกคนอยู่ค่ะแต่ สิให้หลายมากมายกับ เดี๋ยวแต่ผู้มันเนาะค่ะเนาะผู้มันเคลียร์ก็ได้ผู้ใดบ่มันเคลียร์ก็ได้น้อยเนาะค่ะเนาะผู้มันเคลียร์ก็สิได้หลายแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศลูกหลานเนาะค่ะเนาะ หาเห็ดหัวหญ้า ค่ะ พี่น้องเอ้ยสมาสิหลายแท้เนาะเห็ดหัวหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะเห็นเป็นเต็มๆอยู่สิเก็บเบิดบนมือนี้ นี่ค่ะ หลายแห้งจ้า พุ่น พุ่นย้ายไปตั้งผีเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมันหลายค่ะกระดอกกระเดียแท้เนาะสิเก็บเบิดบ่นี่เนาะค่ะแล้วมันเป็นขาวๆอยู่ ดอกหน่อยดอกใหญ่ โอ้ยเนาะจ้ะหลายแห้ง พวกก็จะขึ้นหลายแท้เนาะมื้อนี้เนาะนี่เนาะ เอาเก็บได้ส่ำได้ก็เอาส่ำนั้นละ เบิดเวลาเนาะค่ะเนาะกะซ้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ เลยเดินทางกลับบ้าน แนบไปใส่ก็มีแต่เป็นขาวๆอยู่โอ้ย ผู้ใดเพิ่นกินแน่เนาะสิได้ไปบอกข่าวเพิ่นได้มาหาเก็บเนาะค่ะเนาะ ว่ามีเห็ดออกในนาเฮา เห็ดหัวหญ้าออกหลายเนาะค่ะเนาะ
ใคร
ผู้ใดเบิ่งคลิปเด้อจ้าเด้อหน้าปลากุ้งเฮาเนาะค่ะเนาะมีเห็ดหัวหญ้าผู้ใดกินเนาะค่ะเนาะ มาเก็บเด้อจ้าเด้อค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่นบ่น้องกินเต็ม
ถ้าใครอยู่หมู่บ้านเรา
<laughs>
ก็ซื้อได้นะ
เออมาซื้อน้องกินเต็มสิเก็บไปขายแล้วเนาะค่ะบัดทีนี้ <laughs> นี่ค่ะส่งข่าวบอกข่าวแบบนี้เนาะค่ะเนาะกับเพิ่นกับเบิ่งคลิปเฮาอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดอ่ากินเห็ดหัวหญ้าหลายแห้งเด้อจ้าหน้าปลากุ้งเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ งามงามออกหลายแห้งหน่อยใหญ่หลายแห้งเนาะค่ะเนาะ
เยอะ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
จะเก็บยังไงให้หมด
จะเก็บยังไงล่ะจะหมดเนี่ย โอ้ยผู้ใดอยากกินก็มาเด้อจ้ามาเด้อค่ะ เห็ดหัวหญ้าออกอยู่หน้าปลากุ้งเฮาเนาะค่ะเนาะหลายแห้งเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศในเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
บรรยากาศดี
ติดปลานี่ละจ้า ผู้ใดอยากกินเห็ดหัวหญ้าก็มาเด้อมาหาเก็บเด้อจ้าเด้อจ้านี่จ้า อันเลยค่ะอันเลย หลายแห้งค่ะงานนี้เนาะค่ะเนาะ
อ้าวเอาเอาเลย
มาดเอาเป็นต้องซอยเก็บแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาติโถสมาสิหลายแต่เนาะเห็ดหัวหญ้าผู้เพิ่นบุหูได้นี่ผู้เพิ่นเขาเตปลาเนาะค่ะเนาะว่ามีเห็ดหัวหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ
ขอ้งแสบของแสบเห็ดเหมือนกับเห็ดปวก
ย นี่ค่ะว่าผู้คนทุกก็ว่าแสบเนาะค่ะเนาะ โอ้
เหมือนเห็ดปวกเลย
โอ้
เดี๋ยวกุ๊บกุ๊บกุ๊บ
แต่จำรสชาติบ่ได้เนาะค่ะเนาะเคยกินอยู่ค่ะแต่แต่หน่อยเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นเส้นๆเหมือนเห็ดเรากินเห็ดปวก
แต่ว่า บ่เคยได้กินมาดนแล้วจำรสชาติบ่ได้นะ
นู่น
อืมเอาไปไป เก็บเลย โอ้สมาสิหลายแต่เนาะมื้อนี้แดดก็เริ่มออก
นาใคร
นี่ค่ะ มื้อนี้เบิ่งนึงบรรยากาศก็ดีๆอยู่
นาใคร รอละ
อากาศเริ่มเริ่มเริ่มมีแดดออกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ว้าว
นี่ค่ะ โอ้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ โอ้สมาสิหลายแห้งแต่สิได้เก็บเบิดบนเนาะพี่น้องเอ้ย ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวป่าซอยเก็บสิได้เร็วเร็วๆนะจ๊ะเนาะค่ะ จ้ะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้าค่ะสายแล้ว เก็บกับบ่เบิดดอกเนาะค่ะเนาะหลายแห้งผู้ใดอยากเก็บก็มาเก็บเอาเด้อจ้ะหน้าป่าเฮาเอาให้เบิ่งยอดเฮ็ดของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาเบิ่งเฮ็ดพ่อหญ้าก่อนนี่ค่ะเฮ็ดพ่อหญ้าเด้อจ้ะนี่เก็บได้สำนียังอีกหลายเด้อจ้ะผู้ใดอยากกินก็มาหาเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะก็เฮ็ดปลานี่ค่ะเอาจากปลามานี่ค่ะเฮาได้เฮ็ดลังแหล่ค่ะ หรือว่าเฮ็ดนาแลนี่จ้ะนี่ค่ะ อันนี้ของยายเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอ่าเฮาสิกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะนี่ค่ะ สายแล้วค่ะอันน้องกิ๊บเป้มจบคลิปฝากยังครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้ะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย